สวัสดีครับ พบกับนัก สิบเก้า ศิลปกรรถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรีวิวด่วนกันอีกครั้งนะฮะท่านผู้ชมครับใครที่กำลังมองหารถเล็กๆในสไตล์ฮัชแบ็กนะฮะเครื่องยนต์ Eco Car วันนี้มีสุดยอดรถ Eco Car ที่บอกเลยนะฮะว่าคุ้มค่าน่าใช้และไมล์น้อยจริงๆ ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันสิบเก้า Nissan March หนึ่งจุดสอง E ไมล์ หนึ่งหมื่น อ่า Nissan March นะฮะต้องถือว่าเป็น Eco Car ในสไตล์ฮัชแบ็กที่ขายดีมากๆนะฮะด้วยรูปทรงที่ค่อนข้างน่ารัก แล้วก็ขนาดห้องโดยสารกระทัดรัดพอเหมาะพอดี แล้วก็เครื่องยนต์ที่ประหยัดน้ำมันมากๆเลย คันนี้นะเป็นโมเดลผลิตปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียนก็ สองพันสิบเก้า เลขไมล์แท้ๆเลยนะ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร รับประกันโครงสร้างเหมือนเดิม ไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาเป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวนะฮะ แต่เป็นรถยึดจากลูกค้าท่านแรกที่ผ่อนไม่ไหว เพราะฉะนั้นเป็นรถประมูลจากนิสสันลิสซิ่งอาจจะต้องเน้นจัดไฟแนนซ์สักเล็กน้อย ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดสอง E เกียร์ออโต้นะฮะ มาด้วยสีแดงทับทิมสดใสสวยงามเลยนะครับ ตอนที่เข้ามาก็มีริ้วมีรอยค่อนข้างจะกระจายรอบคัน เพราะฉะนั้นเก็บสีมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วนะฮะ สดใสสวยงามนะครับ แต่เรื่องชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมไม่มีแน่นอน ออกแดดผิวพรรณเปล่งปลั่งเป็นประกายสวยงามเลยนะครับ กับสีแดงทับทิมแบบนี้ ไฟหน้านะฮะ โอ้โหสุดยอดเลยนะฮะ ใสๆเลย แสดงว่ารถนี่วิ่งแต่กลางวันนะฮะ เป็นโคม multi reflector นะฮะ ทั้งสองฝั่งยังอยู่ในสภาพสวยมากๆนะฮะ ใสปิ๊งปิ๊งกิ้งกิ้งเลยนะฮะ กระจังหน้าครับเป็น minor change และก็จะเป็นรูปตัว U โครเมียมแบบนี้ใหญ่ๆ สวยงามเลยนะครับ แล้วก็มีไฟ Daytime แอล อี ดี มาให้ด้วยน่าเท่มากๆเลยนะครับ ผิวพรรณรอบคันนะฮะ เก็บสีมาให้แล้วนะครับ สดใสสวยงามเป็นเนื้อเดียวกัน กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถไฟเลี้ยวจะอยู่ที่ตรงนี้น่ารักดี ล้อเป็นล้อเดิมจากโรงงานนะฮะรุ่นนี้ก็จะให้ล้อกระทะนะครับกับฝาครอบล้อมานะครับตัวเนื้อยางยังใช้ได้นะเพราะว่าวิ่งแค่หมื่นเดียวเองดอกยังถือว่าลึกมากๆนะครับยังคมยังนิ่มใช้ได้อีกสามปีเนี่ยสบายๆเลยล้อกระทะก็เป็นขอบสิบสี่นะฮะยางเบอร์หนึ่งหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบสี่ เป็นยางของ Maxxis นะครับเป็นของโรงงานนิสสันให้มาก็ยังใช้ได้นะครับใช้ได้เลยฟิล์มมีให้จากเจ้าของเดิมขอบพระคุณมากกันศาสตร์จากเจ้าของเดิมให้มาขอบพระคุณมากหลังคาไม่ได้ยุ่งอะไรนะไม่ได้ทำสีเนาะหลังคานี่ล้างให้อย่างเดียวนะครับเสาอากาศแบบมาตรฐานทั่วไปมือจับรุ่นนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับล้อหลังฮะก็จะเป็นล้อกระทะเหมือนกันนะครับเป็นดัมเบรกล้อกระทะแล้วก็ตัวยางยังใช้ได้นะฮะเพราะว่าวิ่งไปแค่หมื่นเดียวนะเพราะฉะนั้นดอกยังเหลือเยอะมากๆนะครับใช้ได้อีกสามปีสบายๆนะครับยางก็พร้อมตัวรถนะฮะสัปดาห์ที่ยี่สิบห้าปีสองพันสิบเก้านะครับของ Maxxis จากนิสสันให้มานะครับเคาะไปก็ถือว่ายังบางๆใสๆใช้ได้นะครับเก็บมาให้รอบคันจะได้เป็นเนื้อเดียวกันอ่ะภาพรวมสวยงามนะครับอ่ะโครงสร้างหลักกันต่อซอกในประตูหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะครับซอกในประตูไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับไม่มีรอยพ่นซอกในประตูเดิมหมดไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นเม็ดอาร์คที่คนขับนะโอ้ถือว่ายังเหนียวมากนะครับเม็ดอาร์คอ่ะโอ้โหนิดหน่อยพอนะฮะรถยังใหม่มากๆเม็ดอาร์คสวยงาม อือเหนียวมากเหนียวไปไหนเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะเพราะฉะนั้นขออนุญาตคลิปนี้คงดึงนิดเดียวนิดเดียวพอนะไม่อยากดึงเยอะนะมันเหนียวมากเดี๋ยวจะเก็บลำบากเม็ดอาร์คสวยงาม อือหืออยู่ครบเหนียวมากๆสติกเกอร์ครับเรียบเนียนสดใสสวยงามไม่มีร่องรอยการงัดแงะแกะเกาหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับตัวอักษรคมกริบหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับตัวอักษรคมกริบมาที่ประตูหลังขวากันบ้างซอกในประตูฮะเดิมหมดน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะครับ หัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับไม่มีรอยพ่นนะครับ เม็ดอาร์คที่เสาครับ สวยงาม เหนียวไปไหนเนี่ยเม็ดอาร์คเม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คโอ้ยอยู่ครบนะฮะอ้าวเพราะฉะนั้นดึงอย่างละนิดอย่างละหน่อยพอเนาะ อืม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 อ่ะสวยงามเอาแค่นี้พอมันเหนียวเหลือเกินด้านหลังกันบ้างนะมีสปอยเลอร์มาให้จากโรงงานมีไฟเบรกมาให้นะครับกระจกเดิมของนิสสันนะครับมีฟิล์มมีไล่ฝ้ามาให้ครบด้านหลังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลังสองจุดจากเจ้าของเดิมให้มาไฟท้ายรูปตัว C นะฮะเป็น minor change ก็ยังอยู่ในสภาพเรียบร้อยสวยงามทั้งสองฝั่งเลยไฟท้ายสวยงามนะครับฝากระโปรงท้ายก็สวยงามเรียบร้อยดีนะครับเปิดมาแล้ว นะครับโครงสร้างครับเดิมหมดนะฮะฝาโปร่งน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดนะครับฝาโปร่งเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะครับตะเข็บเดินตรงแนวสวยงามเม็ดอาร์คอยู่ครบซ้ายแบบนี้ขวาก็แบบนี้นะครับตะเข็บเดินตรงแนวสวยงามเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับด้านหลังมีถาดรองกันกระแทกมาให้จากเจ้าของเดิมขอบพระคุณมากผมพื้นยังสวยงามนะครับไม่มีถลงถลอกไม่มีฉีกขาดอะไรเปิดมาแล้วมีอุปกรณ์ถอดล้อมีแม่แรงมีให้ครบเลยล้ออะไหล่รุ่นนี้เป็นล้อกระทะนะฮะก็น่าจะยังไม่เคยลงพื้นนะครับพื้นหลังสวยงามนะครับไม่มีติดแก๊สไม่มีสนงสนิมไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมอะไรแต่อย่างใด แถบซ้ายนะฮะก็เก็บสีมารอบคันและตอนนี้ก็ผิวพรรณเรียบเนียนสดใสสวยงามมือจับสีเดียวกับตัวรถกระจกมองข้างนะครับสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวเท่ๆกระจกหน้าของนิสสันพร้อมกับฟิล์มไล่ฝ้าภาษีต่อให้แล้วด้วยหมดอีกทีกันยายนปีหน้าใช้ได้ยาวๆล้อหน้าซ้ายเป็นล้อกระทะเช่นเดียวกันยางก็ถือว่ายังลึกใช้ได้นะครับอีกสามปีสบายๆนะครับล้อหลังนะครับก็เป็นล้อกระทะเหมือนกันนะครับยางก็พร้อมกันเลยสี่เส้นนะครับดอกยังเหลือเยอะมากๆนะครับใช้ได้อีกสามปีสบายๆโครงสร้างหลักกันต่อครับเม็ดอาร์คอือหือมันเหนียวไปไหนเนี่ยอือหืออืออืออ้าวอ้าวเม็ดอาร์คอือหือดึงไม่ออกเลยนะฮะอ่ะช่างมันเถอะอ่ะเอาหลังคาแล้วกันนะครับจุดไหนที่ดึงง่ายก็ดึงไปก่อนเม็ดอาร์คสวยงามซอกในประตูเชิญดูกันได้เลยฮะ เสากลางครับน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นตัวอักษรคมกริบน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นตัวอักษรคมกริบ เม็ดอาร์คที่เสาฮะโอ้โหเหนียวหมดเลยนะทุกบานนี่เหนียวหมดเลยนะฮะ อืมอืมเออถ้าช่างมันเถอะน็อตมันเดิมก็ถือว่าเดิมแล้วนะฮะ อะไรแหวกได้ก็แหวกนะอะไรแหวกไม่ได้ก็ปล่อยปล่อยมันไปนะมันเหนียวมากนะฮะ เม็ดอาร์คอืมเอาช่างมันเถอะอ้าวตรงนี้ละกันเม็ดอาร์ค อยู่ครบนะฮะอ่าหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะครับซอกในประตูหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นอ่ะไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าไปอ่ะคันนี้ครับมาด้วยเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตรนะฮะสเปค Eco Car นะครับเจ็ดสิบเก้าแรงม้า รองรับเชื้อเพลิงได้ถึง อี ยี่สิบ นะฮะอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ย สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับโครงสร้างหน้าหลังซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมเครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สเลขไมล์แท้ๆเลย หนึ่งหมื่น กิโลเมตรอ่าด้านในเดิมหมดนะครับไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะครับแก้มรูกลมคมกริบแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นเบ้าโช้คสีออกเทาๆมีสีรองสีตัวรถแลบเข้ามาเล็กน้อยนะครับแผ่นเบรกเรียบเนียนสวยงามไม่มีร่องรอยของการงัดการแงะการแกะการเก่าผลิตและประกอบที่ประเทศไทยเลขตัวถัง เอ็ม เอ็น ที เอฟ บี ยู เค ลงท้ายด้วย แซด ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ แปด สอง สี่ นะครับเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เลขตัวถังลงท้ายด้วย สี่แปดสองสี่ นะฮะ ก็จะต้องตรงกับเลขตัวถังของจริงบริเวณนี้นะครับ แชสซีสวยงามนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบ marking อยู่ครบไฟหน้าเดิมของนิสสันนะครับ คานหน้ารุ่นนี้ดูง่ายมากไม่มีอะไรบังเลยนะครับรูรูคมนะฮะรูคม รูกลมคมกริบรูคมคานหน้าก็จะเป็นสีเทาขุ่นๆแบบนี้นะฮะแล้วก็สติกเกอร์เรียบเนียนไม่เคยแกะไม่เคยแก้ไม่เคยพ่นนะครับรูกลมคมกริบรูกลมคมกริบน็อตเดิมไม่มีขยับแชสซีสวยงามเม็ดอาร์คอยู่ครบ แก้มซ้ายเดิมหมดน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับ ตัวอักษรนิสสันนะครับไฟหน้าเดิมๆของโรงงานของแท้เลยนะครับรูกลมคมกริบเบ้าโช้คซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกันซอกในเดิมหมดนะฮะแบตเตอรี่พร้อมตัวรถนะฮะเดี๋ยวก่อนออกรถเดี๋ยวเช็คให้ถ้าเกินหกเดือนจะเปลี่ยนให้มีเบรก เอ บี เอส ให้เหมือนเดิมแผ่นกันร้อนยังสวยไม่เปื่อยไม่ยุ่ยทุกอย่างเดิมหมดจากโรงงานหัวนงหัวน็อต marking อะไรยังอยู่ครบนะครับฝากระโปรงไม่มีรอยถอดด้วยนะครับไม่มีรอยขยับไม่มีรอยถอดตัวอักษร สอง เอ แอล คมๆเลยแนวซิลิโคนเดินตรงแนวสวยงามไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอรูกลมคมกริบแนวซิลิโคนเดินตรงแนวสวยงามแผ่นกันร้อนยังสวยไม่เปื่อยไม่ยุ่ยรูกลมคมกริบฝาโปรงแท้ตัวอักษรนิสสันกลับด้านอย่างนี้รูกลมคมกริบสติกเกอร์เรียบเนียนสดใสสวยงามเม็ดอาร์คอยู่ครบแนวซิลิโคนเดินตรงแนวสวยงามรูกลมรูกลมรูกลมคมกริบรูกลมคมกริบแนวซิลิโคนเดินตรงแนวสวยงามน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดรูกลมคมกริบโอ้โหเดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันเลยครับไปเปิดมาแล้วฮะของเดิมเนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะฮะก็ไม่อยากจะซักเปลี่ยนเบาะหนังมันให้เลยเป็นเบาะหนังเทียมสีดำด้ายสีแดงดูแล้วก็เข้ากับตัวรถแล้วก็เข้ากับคอนโซลมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเบาะหนังนี่หุ้มใหม่เลยนะครับยังไม่เคยผ่านการใช้งานเพราะฉะนั้นสวยงามและสะอาดปลอดภัยแน่นอนนะครับพวงมาลัยยังอยู่ในสภาพเรียบร้อยมากๆไม่มีถลงถลอกอะไรเลยเนียนกริบแผงประตูฮะสวยงามเลยมีฟิล์มลามิน่ามาให้จากเจ้าของเดิมขอบพระคุณมากนะแผงประตูนี่ใสๆกริบกริบเลยนะครับเปิดมาแล้วร้านด้านหลังนะฮะก็เนียนกริบเลยไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรเบาะหนังเทียมหุ้มให้ใหม่สีดำด้ายแดงเนาะหัวหมอนสองตำแหน่งนะครับแล้วก็อยู่ในสภาพสวยงามมากๆตัวเบาะก็จะพับได้นะครับแยก หกสิบ สี่สิบ ได้เช่นเดียวกันมาที่ด้านหลังมีแผ่นบังสายตามาให้นะครับแล้วก็ด้านในก็เบาะก็พับลงไปเผื่อจะขนของกันมากกว่านี้นะครับตัวแผงประตูทั้งสี่บานโอ้โห ถือว่าถนอมมากๆนะครับใช้ค่อนข้างรักษาตัวเนื้อเบาะฮะหุ้มให้ใหม่นะครับสวยงามนะครับสดใหม่แน่นอนนะครับฟิล์มรอบคันสวยๆเลยจากลามิน่าขอบพระคุณท่านเจ้าของเดิมมากแผงประตูเรียบร้อยสวยงามตัวเบาะหน้าซ้ายก็สวยงามอ่ะไปลองขับกันดีกว่าครับไปตัวนี้นะฮะเป็น Eco Car หนึ่งจุดสอง อี เพราะฉะนั้นเป็นกุญแจเสียบมีรีโมทให้กุญแจสำรองก็มีให้นะครับ อ่ะสตาร์ทก่อนเลขไมล์ปัจจุบัน หนึ่งหมื่น พอดีนะ หนึ่งหมื่น สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตร แอร์เป็นแอร์ manual นะฮะ ปรับความแรงได้ สี่ ระดับ ปรับทิศทางได้ สาม ทิศทาง แล้วก็มีไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังอะไรมีให้ครบ แอร์เป็น manual นะ มีทั้งแอร์ มีทั้งฮีตเตอร์นะฮะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้ากันก่อน คอนโซลด้านหน้าเป็นพลาสติกสีดำล้วนๆ ยังอยู่ในสภาพเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับ ไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไร ระบบความปลอดภัย AIRBAGคู่ พร้อมกับเบรก เอ บี เอส ช่องแอร์เป็นกลมๆแบบนี้ดูแล้วก็น่ารักดี พวงมาลัยเป็น power นะฮะ ถือว่าเบามากนะครับ พวงมาลัยเบาวิวเลยนะฮะ เหมาะสำหรับมือใหม่หัดขับนะครับ ขับง่ายๆ สบายๆ หน้าจอเป็นแบบคลาสสิกตามสเปคเดิมจากโรงงานนะครับ เล่น ซี ดี ได้ เอ็ม พี สาม ได้ ยู เอส บี ได้ Bluetooth ไม่มีนะครับ มีพอร์ต ยู เอส บี กับ เอ ยู เอ็กซ์ จะอยู่ตรงนี้นะครับ กระจกไฟฟ้า สี่ บานเลย แล้วก็กระจกมองข้างปรับด้วยระบบไฟฟ้านะฮะ แต่พับด้วยมือนะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นตัว E นะครับ พับด้วยมืออย่างนี้ แต่เลนส์ด้านในนี่ปรับด้วยไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ตามปกตินะฮะ ด้านล่างนี่ก็จะมีรูชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้ามาให้นะครับ แบบทั่วๆไปเนาะ แล้วก็มีร่องวางแก้วน้ำให้เท่ๆแบบนี้เลย ตัวเกียร์เป็นเกียร์ ซี วี ที หน้าตาก็คุ้นไม้คุ้นมือกันเป็นอย่างดีนะครับ ใช้งานง่ายๆสบายๆ เบรกมือแบบมาตรฐานทั่วๆไปนะครับ มีร่องวางของเล็กๆน้อยๆ ร่องวางแก้วน้ำให้น่ารักน่ารักตรงนี้อีกหนึ่งร่องเนาะ เพดานนะครับ เป็นสีเทานะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพสวยงาม แม้แต่พลาสติกยังไม่แกะเลยทั้งสองฝั่งนะครับ เนี่ยยังไม่แกะเลยนะ เปิดมาอาจจะมีเจิมเบาๆนะครับ แต่ไม่เป็นไร ปิดไปก็มองไม่เห็นที่เหลืออีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สวยงามนะครับ เรียบเนียน สะอาดสะอ้านสวยงาม มีไฟส่องสว่างให้แค่ด้านหน้าเนาะ ตามสเปคอีโคคาร์ กระจกมองหลังแบบมาตรฐานทั่วๆไปนะครับ เก๊ะด้านซ้ายมีอะไรบ้าง เดี๋ยวดูซิอันนี้เก๊ะช่องบนก็โล่งๆไม่มีอะไร ด้านล่างนะครับ ดูสำเนารถหน่อย มีสำเนารถเปิดมาแล้วนะฮะ คันนี้เป็นรถประมูลจาก Nissan Leasing นะครับ โมเดลผลิตปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียนก็ สองพันสิบเก้า ภาษีพรบต่อให้แล้วด้วย เป็นรถกรุงเทพตั้งแต่มือแรกเลยนะครับ สีแดงเดิมจากโรงงานนะครับ เลขตัวถังลงท้ายด้วย แซด ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ แปด สอง สี่ เลขเครื่องยนต์ เอช อาร์ สิบสอง ลงท้ายด้วย เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด ซี เครื่อง สาม สูบเบนซิน หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เจ็ดสิบเก้า แรงม้า มือแรกผ่อนกับ Nissan Leasing ประเทศไทย ใครอยากดูเล่มจริงทักฝ่ายขายกันมาได้เลย ภาษีพรบต่อให้แล้วนะครับ คู่มือใช้งานมีให้นะ แต่ตัว book service ไม่มีนะครับ เพราะว่าเป็นรถประมูลเนาะ แล้วแต่ดวงนะครับ คันนี้ไม่มีมาให้ แต่เลขไมล์แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โทรเช็คให้แล้วนะครับ ว่าเลขไมล์แท้ๆเลย ไปลองขับกันดีกว่าครับไปคันนี้ Eco Car เป็นรถที่เหมาะสำหรับคนที่ใช้ชีวิตในเมืองเป็นหลักนะฮะ หรืออาจจะมีที่จอดรถค่อนข้างแคบและจำกัดนะ เพราะฉะนั้นต้องการรถในสไตล์ฮัชแบ็กที่ เล็กกระทัดรัดนะครับแล้วก็ใช้งานง่ายๆนะครับขับง่ายๆอ่าช่วงล่างถือว่านุ่มนวล วงเลี้ยวถือว่าแคบใช้ได้เลยนะครับเหลือๆเลยฮะกับรถในพื้นที่แคบๆเนี่ยโยกสบายๆครั้งเดียวผ่านนะครับแอร์เย็นสบายนะครับอัตราเร่งก็ถือว่าใช้ได้นะฮะเหมาะสมกับตัวรถนะครับ ระบบเบรกดีเยี่ยมนะครับทัศนวิสัยในการขับขี่ดีเยี่ยม นะครับต้องเน้นใช้ในเมืองเนาะทางไกลก็วิ่งพอได้นะครับอย่าเกินหนึ่งร้อยยี่สิบกำลังดีนะครับพวงมาลัยถือว่าเบามากนะครับใช้งานง่ายๆเนาะอ่ะเช่นเดิมส่วนใหญ่ คนที่สนใจรุ่นนี้จะเป็นสุภาพสตรีนะครับนอกจากกล้องหน้าที่จะแถมมาแล้วเดี๋ยวผมจะแถมกล้องถอยหลังให้ละกันนะฮะเป็นแบบติดอยู่ตรงนี้ให้นะครับพิเศษเฉพาะคนดูคลิปนี้นะอย่าลืมทวงกันล่ะก็แนะนำนะฮะเป็นรถที่ค่อนข้างใช้ง่ายนะครับประหยัดกลไกไม่ซับซ้อนแล้วก็ผ่อนเบาๆสบายๆนะวันละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิมเดี๋ยวไปฟังราคาและโปรโมชั่นหน้ารถกันเลยครับไปอ้าวเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ สองพันสิบเก้า Nissan March หนึ่งจุดสอง E ไมล์ หนึ่งหมื่น ตัวนี้นะฮะเป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวนะฮะแต่เป็นรถยึดจากลูกค้าที่ผ่อนไม่ไหวเพราะฉะนั้นเป็นรถประมูลจาก Nissan Leasing อีกเช่นเคยนะอาจจะต้องเน้นจัดไฟแนนซ์สักเล็กน้อยโมเดลผลิตปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียนก็ สองพันสิบเก้า นะเพราะฉะนั้นอายุรถ สอง ปีเท่านั้นเองนะฮะกับเลขไมล์แท้ๆเลยนะ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาอ่ะปกติ Walk in ราคาหน้าร้านนะขายอยู่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทพิเศษเฉพาะลูกค้าที่ดูคลิปนี้ทั้งใน Facebook และ YouTube นะฮะราคาเงินสดกันก่อนนะครับใครที่ซื้อเงินสดลดได้เลยเหลือเพียง สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะแต่ต้องพิเศษยิ่งกว่าเดิมฮะสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะซึ่งถ้าเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะฮะใครที่จัดไฟแนนซ์ขอยอดจัดขั้นต่ำ สองแสน บาทขึ้นไปนะฮะลดได้เลยเหลือเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทโอ้คุ้มค่าน่าใช้จริงๆนะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะถ้าเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิมเลยผ่อนเบาๆสบายๆเพียงงวดละ ห้าพัน ปลายๆเท่านั้นเองหรือวันละหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะเราก็จะได้เป็นเจ้าของ สองพันสิบเก้า Nissan March ใหม่ หนึ่งหมื่น ราคานี้นะฮะยังมี warranty ให้เหมือนเดิมนะครับรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู ให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและเดี๋ยวก่อนออกรถนะครับผมจะเอารถเข้าศูนย์นิสสันเช็คระยะเป็นไดของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เป็นไส้กรองให้ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีทำกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยอารถสวยอยู่ไม่นานนะรีบทักทายฝ่ายขายกันมาได้เลยนะครับที่ ไลน์ Official ของเรา ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาเป็นที่ของเราได้ง่ายๆนะครับเข้าไปที่ Google Map และพิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี รีวิวด่วนคลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากท่านผู้ชมดูแลถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.